เรื่องของ <coughs> อานิสงส์ ที่มันลำดับกันต่างกัน พระเจ้าไล่ตั้งแต่ การให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเลย สู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้ ได้อานิสงส์มากกว่า ภายใต้คุณธรรมเท่ากันโสดาบันให้100รูปมากกว่าให้กับโสดาบัน1รูป แต่ถ้าขยับคุณธรรมขึ้นไป ให้กับโสดาบัน100รูปยังสู้ให้กับสกทาคามีรูปเดียวไม่ได้ ขยับขึ้นไปให้กับสกทาคามี100รูปก็สู้ให้กับอนาคามีรูปเดียวไม่ได้ ให้กับอนาคามี100รูปสู้ให้กับอรหันต์รูปเดียวไม่ได้ ให้กับอรหันต์100รูปสู้ให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวไม่ได้ ให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า100รูปสู้ให้กับอรหันตสัมมาสัมพุทธะรูปเดียวไม่ได้ นะ ให้กับสัมมาสัมพุทธะสู้ให้กับคณะสงฆ์ที่มีสัมมาสัมพุทธะเป็นประธานไม่ได้ แต่ทั้งหมด สู้สร้างวิหารทานไม่ได้ และสร้างวิหารทาน นะอะไรเลิศกว่า การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเลิศกว่านะ และอะไรเลิศกว่าการถึงสรณะอีกคือการรักษาศีลห้า อะไรเลิศกว่าการรักษาศีลห้าอีกคือการเจริญเมตตาแม้ชั่วเวลาสูดดมของหอม และสุดจบที่อะไร อะไรที่ เลิศกว่าการเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอม คือการเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงแม้เวลาชั่วลัดนิ้วมือ นะเห็นนะ โยมเลือกเอาเองนะจะชอบอะไรนะ นี่พระเจ้าแจกแจงไว้อย่างนี้นะ เนี่ยคือเราต้องบอกข้อมูลกันให้หมดเนี่ยส่วนใครชอบอะไรนะเลือกเอานะ